ถ้าเราถามว่าคนไทยมาจากไหนเนี่ยคำถามแรกสุดที่เราควรจะต้องถามคือตัวเราเองเนี่ยมาจากไหน การรู้พวกนี้มันช่วยทำให้เราลดสิ่งที่เรียกว่าอัตตาถ้าพูดภาษาในเชิงวิชาการหน่อยก็คืออคติทางด้านชาติพันธุ์
ความว่าชาติเรามักไปมองเรื่องของดินแดน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของชาติคือคนครับ ตอนนี้เราเสียคนที่อยู่ในแผ่นดินไทยที่เราไม่ได้ให้สัญชาติไทยเกือบล้านคน
การที่เราไม่ยอมรับท้องถิ่นมันคือการบังคับให้คนไม่เป็นตัวเองคุณให้เกียรติความเป็นมนุษย์แค่ไหนการที่ปล่อยให้แต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ได้เป็นตัวเองอันนั้นมันคือการให้เกียรติความเป็นมนุษย์อย่างถึงที่สุดเลย
ในแต่ละยุคเนี่ยการนิยามว่าชาติคืออะไรจะเปลี่ยนไป แต่ในทัศนะผมเนี่ยไอเดียเรื่องชาติเนี่ยมันเป็นไอเดียในจินตนาการ มันไม่มีหรอกความเป็นไทยหรือความเป็นชาติที่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ถ้าเกิดเราว่าไทยเนี่ยคือคน โคตรไทยคือโคตรคน ที่จะมองเห็นคนทุกคนนี่นะครับมีคุณค่า
ความเป็นไทยที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยล้วนเกิดขึ้นจากการผสมผสานหลายสิ่งหลายอย่างเข้าด้วยกันและเกิดเป็นสิ่งใหม่
เวลาคุณบอกว่าโคตรไทยเนี่ยคือคุณมีความเป็นไทยสูงมากไม่ผิดถ้าตราบใดก็ตามที่คุณไม่เอาความเป็นไทยแท้เนี่ยไปเหยียดคนอื่นหรือว่าไปทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความด้อยค่าทางด้านชาติพันธุ์